อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนะคะซิลิโคนท่อนะคะแบบนี้นะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นซิลิโคนแบบเหลี่ยมค่ะเพื่อนๆนะคะ เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นซิลิโคนแท่งตันนะคะ หรือว่าซิลิโคน rod นะคะ นอกเหนือนะคะจากซิลิโคนแผ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขิงก็จะมาแนะนำนะคะ เพิ่มอีกนะคะอีกเป็นสามชนิดนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนะคะซิลิโคนท่อนะคะ แบบนี้นะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นซิลิโคนแบบเหลี่ยมค่ะเพื่อนๆนะคะ เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นซิลิโคนแท่งตันนะคะ หรือว่าซิลิโคน rod นะคะ ชนิดแรกนะคะเพื่อนๆก็คือซิลิโคนท่อนะคะ หรือว่า ซิลิโคน tube นะคะ หรือว่าสายยางซิลิโคนนั่นเองนะคะ นี่นะแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายๆขนาดเลยนะคะเเลือกใช้นะคะตามความเหมาะสมนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ลักษณะนะคะก็คือเขาก็จะมีตัวนอกนะคะ แล้วก็รูในนี้ก็แล้วกันตัวนอกแล้วก็รูในนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะเหนียวๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เหนียวแบบนี้เลยนะคะ เล็กสุดนะคะ ของขิงเนี่ยก็จะเป็นขนาดนะคะ ขนาดความโตอยู่ที่สี่มิลนะคะ รูในอยู่ที่สองมิลนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะบอกว่าเป็นเส้นเล็กๆมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนึกถึง ใส่น้ำเกลือนะคะ ในโรงพยาบาลนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ คล้ายๆแบบนั้น แต่อันนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แล้วก็ความยาวของเขาอะค่ะนะคะ นี่อ่ะเพื่อนๆ ขิงยกให้ดูนะคะ ความยาวเนี่ยต่อม้วนเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยเมตรเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ สีก็จะเป็นลักษณะขาวขุ่นนะคะ แต่ถ้าสมมติทิ้งไว้นานๆนะในอุณหภูมิเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็จะออกเหลืองอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็น ซิลิโคนแท่งเหลี่ยมนะคะ หรือว่าซิลิโคน square นั่นเองนะคะ เพื่อนๆอ่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะคะ หรือว่าเครื่องจักรที่จะนำไปใช้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ อันนี้เส้นใหญ่นะคะ อันนี้เส้นเล็กนะโห เพื่อนๆดูเหมือนเส้นบะหมี่เลยนะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้เล็กมาก อันนี้จะเป็นขนาดนะคะสองคูณสองมิลนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห เล็กมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย เล็กมากเลยนะคะ เอ่อ นี่ก็คือซิลิโคนนะคะ square หรือว่าซิลิโคนแท่งเหลี่ยมค่ะ ส่วนตัวที่สามนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าซิลิโคนแท่งตันแท่งกลมตันนะคะ หรือว่าซิลิโคน rod นั่นเองนะคะ เพื่อนๆอ่ะมาดูนะคะ นี่ขิงเอามาไซส์เล็กให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดสองมิลนะคะนะคะ ความโตก็แตกต่างกันไปเนาะนี่ ก็คือเอาให้เหมาะกับเครื่อง อุปกรณ์ที่เราจะใช้งานอ่ะเดี๋ยวขิงมาดึงให้ดูเส้นเล็กๆดีกว่านะคะ ดึงง่ายนะเห็นไหมคะเนี่ย เหมือนนางยางหนังสติ๊กอะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เหมือนยางหนังสติ๊กเลยนะคะนี่นะคะเขามีความยืดหยุ่นสูงนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะ ความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ร้อยเมตรเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะที่ขิงนะคะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูนะคะคุณสมบัตินะคะของท่อยางซิลิโคนนะคะซิลิโคนแท่งตันแล้วก็ซิลิโคนเหลี่ยมกันนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะเขานะคะทนอุณหภูมินะคะค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆอ่ะมาดูนะคะทนอุณหภูมินะคะได้ถึงนะคะลบหกสิบองศาถึงสองร้อยห้าสิบองศาเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คือทุกแบบทุกชนิดนะคะนะตั้งแต่ท่อนะคะกลมตันแบบนี้นะคะ จนกระทั่งนะคะไปถึงแท่งเหลี่ยมแบบนี้นะคะเพื่อนๆมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะคะอ่ะเดี๋ยวขิงจะดูดึงแบบเส้นเล็กๆให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ขนาด สองมิลนะคะเนี่ยดึงให้ดูเลยนะคะ ก็จะเหมือนแบบยางเลยอ่ะเพื่อนๆยางหนังสติ๊กอะค่ะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะคะ แล้วนี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ dimension หรือว่าความโตที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ นะคะ นี่นะคะขิงดึงให้ดูเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ลองลองลองมาดึงนะคะ ตัวที่เป็นสายยางบ้างนะคะ เพื่อนๆอ่ะนี่นะคะ นี่นะคะ ของเขาเนี่ยทนน้ำมันนะคะ กรดด่างนะคะ ไม่นำไฟฟ้านะคะ เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเขาเป็นฟู้ดเกรดค่ะเพื่อนๆนะคะ ท่อยางนะคะ แล้วก็ ตัวแท่งตันนะคะ แล้วก็ตัวเหลี่ยมเนี่ย ก็คือเขาสามารถใช้กับอาหารได้นะคะ เป็นฟู้ดเกรดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทนนะคะ ทุกสภาวะอากาศเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นฝนนะคะ แสงแดดนะคะ ยู วี นะคะ ตัวนี้ก็สามารถทนได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือคุณสมบัติคร่าวๆนะคะ ของซิลิโคนค่ะ การใช้งานนะคะของซิลิโคนท่อนะคะ หรือว่าซิลิโคน tube นะคะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับงานนะคะ เกี่ยวกับงานงานอาหารเลยดีกว่านะคะ เป็นท่อลำเลียงนะคะในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกอาหารเครื่องดื่มนะคะ ในครัวเรือนนะคะ อย่างเช่นที่เราเห็นน่ะง่ายๆนะคะ พวกร้านกาแฟนะคะ เครื่องกรองน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ เพราะบางทีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆเราก็ไม่ได้เข้าไปดูนะ แต่ว่านะคะก็จะเป็นนะคะสายยางลำเลียงดีกว่านะคะ ก็คือใช้นะคะให้เหมาะนะคะตามขนาดของอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่าเครื่องใช้ที่เราจะใช้นะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบ อาหารเลยดีกว่าเพื่อนๆนะคะ จริงๆแล้วมีใหญ่กว่านี้นะคะ ขิงเอาแบบนี้มาให้ดูก่อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพราะจริงๆถ้าสมมติมีสารของเหลวเนี่ยไหลผ่านแล้วก็จะรู้เลยนะคะว่ามันเป็นสีอะไรนะคะ ไหลยังไงมีการหยุดหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถดูได้เพราะว่าเนื้อของเขาค่อนข้างใสนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเส้นเล็กๆอะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันก็จะใช้ตั้งแต่อุตสาหกรรมทางการแพทย์นะคะ ร้านกาแฟนะคะ ก็ใช้ได้เดี๋ยวนะคะอาขิงมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็เห็นง่ายๆก็ตามโรงพยาบาลสายน้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะ สายอาหารผู้ป่วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ ใช้งานโดยทั่วๆไปนะคะของตัวซิลิโคน tube นะคะ หรือว่าซิลิโคนท่อ หรือว่าสายยางซิลิโคนค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากตัวนี้ก็จะเป็นงานซีลนะคะเพื่อนๆนะคะ งานซีลหม้อต้ม boiler ต่างๆนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่โค้งงอได้นะคะ เรานึกถึงซีลอะค่ะนะคะ ก็โค้งตามแล้วก็สามารถนะคะ ตัดนะคะ เพื่อให้เหมาะกันนะคะ กับเครื่องที่เราใช้เครื่องต้มที่เราใช้หรือว่าหม้อที่เราใช้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้โตหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ มีเส้นเล็กๆนะคะ บางทีงานซีลต่างๆค่ะ บางทีเขาเรียกอะไรนะ ระหว่างร่องมันเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีเส้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้เขาอะค่ะ เหมาะกับการใช้งานนะคะ แต่ละเครื่องจักรนะคะของเรานั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่ขิงจะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวแบบแท่งเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆหรือว่าซิลิโคน square นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เหมาะมากก็คือเกี่ยวกับงานซีลเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ งานซีลมีหลายขนาดมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เครื่องที่เราจะใช้แล้วกันนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวขิงจะดึงให้ดูด้วยนะคะว่าของเขาเนี่ยมีความเหนียวแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆซิลิโคนที่ขิงแนะนำในวันนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เลือกนะคะให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ มีหลายขนาดให้เลือกนะคะ แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับงานนะคะ เพื่อประสิทธิภาพนะคะในการใช้นะคะ ท่อซิลิโคนนะคะ สายยางซิลิโคนนะคะ แบบนี้นะคะให้เหมาะกับงานแล้วก็จะยืดอายุการใช้งานด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะท่านไหนนะคะสนใจนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เรื่องการใช้งานหรือว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์นะคะไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขิงนะคะ แล้วก็น้องๆแอดมินนะคะ จะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ขิงและทีมงานด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ